ครับผมมีแฟลแฟลพอแฟลมาโผปุ๊บยังไม่เจอแล้วโดนนันเซวอร์บีกิ้งได้หนึ่งเห็นหัวชาลาล่าครับลองยิงทุกไปแล้วได้สองเกือบได้ อโอ้ยตะว่างโลง่ลงๆแบบนี้จะดีเหรอก็ได้ยิงถึงเอาหรือเปล่าโอ้โหแล้วเขาเนี่ยครับเขาจะยิงด้วยแล้วก็ดุ้งด,ดันไปเลยแล้วได้2คนในไซต์ไปครับเทวินเข้ามาในไซต์แบบรดวดเร็วฝืนไปเลยยังไงต่อมีสแกนมาเบต้าโดนยิงขนุนแต่บาเดบจบไม่ได้ครับกระดุมตัดและกากไปคนเต๋อครับเหมือนจะหลวงต่อไปมครับพีสิแล้วลีเลียโคดโดนพอเตอร์ต้องเดินเลยพอเตอร์ได้หนึ่งพอเตอร์เปลี่ยนปืนมาแล้วพอเตอร์เสยต่อเก็บเบต้าครับแล้วตัวตนแล้วเป็นเบต้าครับตรงนี้นด้าหลัขอาเเเป็็นพออตร์กบุ เอาแล้วไงวาร์ดเบฟคนเดียวครับอิงคเดลลี่มุมนี้ไลอัพไหมไลอัพมาเรียบร้อยแต่ลูนฟิลน่าจะกู้เสร็จน่าจะกู้เสร็จแต่ไม่เสร็จมา่ายก่อนเฮ้ยเราเป็นบาสจบาสเบฟโอ้โหแลมิสแดกจะแฟดได้ทะลุกสกายสมอลแล้วแฟดได้ดูยังไงต่อแล้วเป็นโอเวอร์ไดของพอรเตอร์ด้วยครับเข้าใส่าามาพยายามจะเคลียร์ด้วยแอนติเมทของตัวเองได้ไหมลองทุบสมอลแล้วเจอเก็บพิทิสิเบสคนหนึ่งได้สองแล้วแล้วเจอจี้เป็นสามแลเก็บปืนมาสี่คิวจากพอรเตอร์ มาได้ทีก็คิดว่านายยังวาง,วางไม่ได้กระชับเปอร์แต่ว่า,ยาพยามีย้วยก่อนเฟิร์สคิวแล้วนี่มปนการไปส่อฟุกกี้โดนเกี่ยวมาไม่มีใครดูคิเชนเลยโอ้โหทะลุคิเชนมาได้แล้วได้3เลยลิเวทายครับเปลี่ยนเกมครับจอร์แดนเซนตัดเชนี่ไปได้1ครับแต่ว่าอาจจะไม่พอที่เราตัดไปที่เก้าไปครับกลายเป็นสองต่อสามลิเวทายลีเวทัยอยู่ไหนต่อจอร์เซนตัดทิละเไปคนได้มาแชลครับชังจี้มาจากทั้งสองเอาไซร์แล้วเจอจอร์แดนจะได้คิวไหมโผล่หน้าโผล่หลัง มุมเปิดเตะได้อีกหนึ่งคิวแล้วได้อีกโอ้ยจอร์แดนจะพุ่งไปอีกครับเลียวเรียบร้อยเลวิธานเก็บซีเลิฟ <5 S 1> ไปกดท้ายอา์พิญญามีใส่เอสติกแบบนี้อีกแล้วเหลือห้านะเฮ้ยประเด็นอ้าวแล้วแบกเว้นว้าวอีกอยังไงแต่ว้าวในดีกลายเป็นไปเบรกตัวแถวสองแล้วหันกลับมาพุกกี้โตไปด้วยอีกแล้โอแบกตัวเองเออกมาเล่นต่อและยิงฟรีไม้ด้านข้างครับโอ้โหต่อและจอร์แดนไปเกือบตายเดือบิเอ้ยแล้วพี่ลือยตัดอาจิญญาไป ดันโ,โชเชเรียบร้อย2คิว3คิวชัยนี่จะมาก็มาสแกนใกล้ก่อนแล้วขึ้นมาอย่างนี้ชังจี้ยังเทวินหลบฐานรถจั่นซึ่งต้องหลบเหมือนกันถอยมาแล้วฟูกี้วางเป้ารอเอสิกมาเทรดเราโดนเไปได้เหมือนกันแต่ฟูกี้ได้2ถือว่าดีสำหรับฟุกกี้ครับใช่ครับออเซโอ้โอยอแล้วประเด็นคือชัยนี่มาข้างหลัง <30 seconds. S 1> แต่ว่ามีนะครับว่าไปอยู่แล้วโดนเห็นแต่ว่ายังผิดมีกล่องให้หลบครับทีเลิฟหลบได้วันออนวันไปรีกอีกซะแล้วไปรีกอีกซะแล้วแล้วเลือดเจ็บกว่า เมื่อว่าจะได้เล่นด้วยครับผม1ต่อ3ครับเลือดร้อยห<ม>้าสิบได้เล่แนแน,แน่ครับตรงนี้ชัยดี้เข้ามาช่วยตัดเลือดเอาไว้แล้วเอสซีนมาตีบอลแล้วสามตลเอาไว้เลยฮะแ,แต่ว่ามีทามมิ่งหลังตรงนี้อภิญญาแกได้ยินเสียงครับท่านผู้ชมฮะแล้วมีแฟตลตไหลมานะฮะแต่ว่าไรลาการไหลการตนี้ได้ยิงฟรีแล้วโรลลิงทันเดอร์มาไม่โดนด้วยนะฮะแล้วหลบแฟลตอีกทีนึงหลบแฟลตอีกทีนึงแต่ว่ากำลังดีฟิวมากระด,ด ติโบอมาก่อนกระดูมเอาไปหนึ่งกระดูมเอาไปสองแล้วเข้ามาตรงนี้ยังไงออเลนเราดูของพิลักยอครับผมเข้ามาตัดไปได้จากทั้นสองยังไงอะสี่ต่อสามราการโอ้โหปาดไปได้อีกหนึ่งตัวครับผมแล้วพิลักยองเข้ามาทิ้งคว้าใจหัวเฮ้ยเฮ้ยถามจริงถามจริงถามจริงเฮยถามจริงถามจริงอารอนพิลอารอนพิลอารอนพิลกระด่าจริ้ ไว้อย่างนั้นหนึ่งอ่ะครับเอาละครับแล้วมีการล็อกดาวน์มาปั๊บเข้าหน้าเลยดีแบบนี้ลำบากแล้วครับชาเปอร์โอ้แล้วดูล็อกดาวน์มันเหลือที่ว่าไม่ได้ล็อคอมโบเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ MITS สามารถชนะชาเปอร์ไป13ต่อ4ครับและเป็นแชมป์วอลเลย์บล Challenger 2องพยี่สิบสาม Thailand Speed หทันทีครับคว้าเงินรางวัลไป